Health Plus Channel.
รายการ The Secret เป็นรายการที่จะช่วยให้คุณอย่างรู้โชคชะตาอนาคต ทั้งการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณให้รวย และเฮงได้อย่างที่คุณต้องการ จากสุดยอดนักโหราศาสตร์ชั้นนำระดับประเทศ หมุนเวียนสับเปลี่ยน อาจารย์เจนญาณทิพย์สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านการสัมผัสวิญญาณ และการสแกนโรคอันเกิดจากกรรม อาจารย์ธนู สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์เซียมสี่พุทธ ศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยาม อาจารย์โกวิทรอดเรือง สุดยอดบรมครูด้านวิชาโหราศาสตร์ไทย อาจารย์กิติแอสโตร สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านดวงพิชัยสงครามและศาสตร์ยูเรเนียน อาจารย์ฤกษ์วรจิต สุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านการไล่วิญญาณ การดูดวงแบบพม่าโบราณ และการปรับฮวงจุ้ยแบบประยุกต์ ดำเนินรายการโดยพิธีกรอารมณ์ดี กฤษพลวิเวกชวิน
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มสมุนไพรมะเขือพวงตราพีระมิด ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ลดภาวะโรคแทรกซ้อน เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน โทรเลย 024529166 024529388 0827825933-35 หรือ 1577 ตลอด 24 ชั่วโมง สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย 0880224725
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับ วันนี้ผมกิจพลเวชวินครับ แน่นอนฮะกูรูผู้เชี่ยวชาญเรื่องการสัมผัสวิญญาณนะครับอาจารย์เจนญาณทิพย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่วันวาเลนไทน์ครับอาจารย์
ค่ะ
ครับผมวันนี้นะฮะต้องบอกนะฮะใครที่เป็นแฟนๆรายการ
เช่นเดียวกันค่ะ
The Golden Club นะครับแล้วก็ Head Part Variety นะครับรวมถึงรายการ Sexy Night นะครับ1ใน 3 รายการที่ผมรับผิดชอบอยู่ฮะด้านโน้นคุณผู้ชมฮะนะครับใครที่เป็นแฟนของรายการ The Golden Club แล้วก็ Head Part Variety นะครับเราจะมีเขาเรียกว่าตุ๊กตาหมีน่ารักน่ารักมอบให้สำหรับใครที่โฟนอินมาร่วมสนุกในรายการนะครับเดี๋ยวรอฟังพิธีกรในแต่ละรายการที่จะมาร่วมพูดคุยฮะรวมถึงฮะวันนี้เรามี DJ Kendo นะฮะ DJ ลูกทุ่งชื่อดังนะฮะมาในรายการ The Golden Club และแน่นอนฮะข้างหลังผมฮะสำหรับใครที่เป็นแฟนของหมออ้อยฮะรายการ Sexy Night ครับผมนะจะมีตุ๊กตาตัวใหญ่ตัวนี้มอบให้นะครับก็รอดูว่าเจนนี่จ๋าจะมอบโชคอย่างไรนะครับก็นี่เรื่องราวของรายการที่รับผิดชอบอยู่ 5 รายการนะครับผมวันนี้อย่างที่บอกครับอาจารย์นะครับเรื่องราวของวาเลนไทน์ด้วยนะครับเรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะร่วมพูดคุยกันแน่นอนฮะผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับเป็นชามะเขือพวงตาพีระมิดนะครับที่สามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือดได้นะครับหรือว่าเบาหวานนั่นเองนะครับใครสนใจก็สามารถโทรไปได้เลยนะครับ 024529166 ครับ 024529388 ครับ 0827825933 3435 หรือว่าโทรไปที่ 1577 ได้เลยนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมง หรือว่าใครที่สนใจอยากมีรายได้พิเศษครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ สามารถโทรไปที่ 0880224725 แล้วก็มีหนึ่งเรื่องครับ เรื่องราวดีๆของหนังสือของดรแม่ชีทศพรเทวพิทักษ์นะครับผมนะก็เป็นเรื่องราวดีๆของหนังสือนะครับ ด้านนี้ที่อยู่ตรงหน้านะครับ กรรมที่นักเรียนต้องรู้ผู้ปกครองต้องห้ามสองเป็นเรื่องราวการสอนน้องๆเยาวชนนะให้เป็นคนดีนะครับ เพราะกรรมอะไรก็แล้วแต่นะฮะที่ทำกับคุณพ่อคุณแม่ ถ้าเผื่อเราทำไม่ดีมันจะติดเราไปจนถึงนะฮะช่วงที่เราโตเป็นวัยรุ่น แล้วก็ช่วงที่เราเป็นแม่คนพ่อคนอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือกรรมที่นักเรียนต้องรู้ผู้ปกครองต้องห้ามสองนะครับ ใครสนใจก็สามารถโทรไปได้เลยนะครับ 02 521 7981 087 689 8816 ครับผม วันนี้นะฮะเราเป็นเรื่องราวของคนที่ชอบตำหนินิชินนินทาให้ร้ายผู้อื่น
ค่ะ
จะสังเกตได้ว่าคนในสังคมของเรานี่ชอบนินทาผู้อื่น และจะมีการพูดคุยกันอย่างมันปากอ่ะยิ่งเมายิ่งมันโอ้จับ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 โอ้โหไอ้กันนะโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวในสังคมไทยมันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมฮะวันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้ว่ามันทำแล้วมันเป็นกรรมการนินทามันมีกรรมมันจะมีผลอย่างไรนะครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องถามอาจารย์ก่อนว่าการตำหนิพระสงฆ์หรือพ่อแม่ถือว่าเป็นกรรมอย่างไรครับอาจารย์
ค่ะ ถือว่าเป็นกรรมเลยนะคะก็คือกรรมในเรื่องของวาจา
อือฮึ อ๋อครับ
นะคะ วาจาเป็นกรรมนะคะก็หมายถึงวจีกรรมนี่แหละคำพูดไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์บิดามารดาคุณครูบาอาจารย์
อือฮึ ครับ อืม
พอพระสงฆ์เนี่ยท่านก็มีศีลมากกว่าเราใช่ไหมคะ
227
227 ข้อเรามีแค่ศีล5 นะคะไม่ว่าเราจะตำหนิในทางใจการกระทำหรือวาจาเขาเรียกว่ากายกรรมวจีกรรมหรือมโนกรรม
ครับ ครับ อืม อืมอืม
ผลก็คือว่า นะคะเราทำอะไรเนี่ยก็จะถูกตำหนิไปหมดเลย
ครับ อือฮึอือฮึ
ทำบุญคนไม่ขึ้นนะคะไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนทำการงานก็จะไม่เจริญรุ่งเรืองนะผลกรรมอันนี้ก็จะส่งผลค่อนข้างมากเหมือนกันดังนั้นผู้ที่รู้ว่าเคยตำหนิพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เพราะว่า
ครับผม ครับผม อืม ครับ อือฮึ
อย่างพ่อแม่เนี่ยก็คือพระอรหันต์ใช่ไหมคะ
ใช่ไม่สมควรตำหนิอย่างยิ่งเนาะ
ใช่ค่ะก็คือต้องขอขมากรรมท่าน
อืม
ไม่นั้นคุณก็ติดกรรมไปตลอดคุณไปทำงานที่ไหนคุณก็ถูกเอาเปรียบ
อือฮึ
ดุเพื่อนติดฉินนินทา
ครับ
ทำบุญคนไม่ขึ้นพูดกับใครก็ไม่มีน้ำหนักนี่ก็คือกรรมที่ส่งผลจากวาจา
อืมครับผม ครับผม
ขนาดใจยังคิดไม่ได้เลยนะคะ
หัวใจ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่บางคนบอกว่าอุ้ยไม่เคยพูดไม่เคยตำหนิแต่ใจคิด
แต่ใจ วิ่งวิ่งมาหนึ่งวิ่งหนึ่ง
นะ ใจคิดก็คือมโนกรรมก็คือใจ
อืมอืม ครับ
ก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ
ครับผมถ้าสิ่งที่เรานินทาเป็นเรื่องจริงเช่นว่าพระสงฆ์อาจจะทำอะไรที่ไม่เหมาะสมไม่ควรอันนี้ถือว่าเป็นบาปไหมอาจารย์
คือบางครั้งในสื่อต่างๆเช่นในโทรทัศน์ก็ดีหรือว่าหนังสือพิมพ์เนี่ย
อืม ครับอาจารย์
มีข่าวอาจจะเคยเห็นนะมีพระสงฆ์ทำผิดอย่างงู้นอย่างนี้บางครั้งเราเปิดแล้วเราก็ตำหนิก็พูดหรือว่าเนี่ยแม้จะเป็นเรื่องจริงก็ตาม
อ่า เรื่องนั้นเรื่องนี้ อ่า โอ้ย อ่า ครับ
ก็คือขณะที่ท่านเป็นสงฆ์เนี่ยเราตำหนิไม่ได้ นะคะแต่ถ้าหากท่าน
ปาราชิกแล้วอืม
สึกแล้วนะคะหรือปาราชิกแล้วเนี่ยตรงนี้ก็กรรมน้อยหน่อย
อ
นะคะแต่ไม่ว่าท่านจะดีหรือไม่ดีอย่างไรเราห้ามตัดสิน
ืม อืม อืม
เราเป็นคนตัดสินเองไม่ได้ นะคะห้ามไปตำหนิหรือว่าชี้แนะหรือว่าบอกหรือไปพูดให้เพื่อนฟังอย่างงู้นอย่างนี้อันนี้ก็คือสิ่งที่ห้ามไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าสงฆ์เนี่ยเวลาถือศีล227ข้อเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือเป็นผู้นำศาสนาเป็นผู้ที่สอนให้คนรู้จักบาปบุญคุณโทษนะคะท่านจะดีไม่ดีหรือว่าท่านจะเป็นอย่างไรเราห้ามคิดแทนสงฆ์เด็ดขาด
อ๋อครับ อืมอืม ครับ อือฮึ อืม ครับ ทีนี้กรรมพวกนี้มันเป็นอะไรบ้างครับกรรมที่ติด
คือกรรมสมมติว่าถ้าเราทำกับพระสงฆ์ในศีลมากกว่าถ้าเราว่าคนที่ไม่มีศีลเนี่ยกรรมก็จะน้อยกว่าผู้มีศีลดังนั้นผลกรรมเนี่ยเราเวลาพูดกับใครเนี่ยมันจะไม่มีน้ำหนักค่ะและไม่มีใครเชื่อิถือคำพูดเรา
อ่า โอ้เอาส เออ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 
นะคะแล้วก็คำพูดเรามันจะเป็นกรรมเวลาทำอะไรเนี่ยทำบุญคนไม่ขึ้นค่ะบอกได้เลย
อือฮึ อืมอืมอืม ครับทีนี้นอกจากมีการการเขาบอกนินทาคนรอบข้างเนี่ยเออ
นะคะ
<chuckles> คนชอบอะผมว่า 80% ของการทำงาน <chuckles>
ค่ะ ก็เป็นเรื่อง นานาจิตตังก็คือหมายถึงความคิดของคนเราเนี่ยมันแตกต่างกัน
อืมอืม อ่าครับอาจารย์
ไอ้เรื่องมันมีทุกสังคมนะคะทุกสังคมเนี่ยก็มีการติดชิ้นนินทาให้ร้ายผู้อื่น
ครับ อือฮึ
ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะผลการทำเขาบันทึกไว้หมดแล้ว
อืมอืม
ไม่มีอาจจะไม่มีใครเห็นหรือไม่มีใครรู้แต่ว่าคนที่รู้ก็คือกฎแห่งกรรม
อือฮึ ครับ โอ้ยตายละ
เป็นตัวตัดสินเลยแหละ
อืมอืมอืม
เป็นตัวตัดสินในการกระทำของเราเองนะคะดังนั้นเนี่ยผู้ที่นะคะเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาเราถือศีลห้าเนี่ยศีลต้องบริสุทธิ์
อือฮึ ครับ อืมอืม
นะต้องทำศีลให้เป็นที่ประจำใจก็คือรักษาศีลให้มั่นถ้าเราไปติดศีลนินทาเพื่อนฝูงเจ้านาย
ครับ อือฮึ
ลูกน้องหรืออะไรเนี่ยมันก็มาหาเราหมดค่ะการกระทำที่เราทำมาหมดเลยทุก
โอ้ชัดเจนนะ
คำพูดค่ะมาหมดรับรองสมมติเราเคยเถียงแม่คำนี้
ครับ
ทำไมแม่ชอบบ่นจังเลยยกตัวอย่างคำนี้มันก็จะมาหาเรา
อ่าอ่า ถ้าเรามีลูก
ใช่ค่ะลูกก็จะบ่นเหมือนกัน
อุ้ยตายแล้ว กรรมติดจรวดจริง
นะเป็นเหมือนกงกรรมกงเกวียนค่ะกรรมมันไม่ไปไหนค่ะ
ๆอืม
บางครั้งติดกรรม5เท่าด้วย
โอ้
คือเราตำหนิพ่อตำหนิแม่หรือว่าพ่อแม่เนี่ย
ครับ
นะคะด้วยการกระทำคำพูดวาจาเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย กรรมตรงนี้มันก็จะส่งผลถึงเราพอเรามามีบุตรมีลูกนะคะไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงลูกเราเนี่ยแหละก็เถียงเรา
อ่าฮะ ดื้อเถียง
บางครั้งเถียงมากกว่าที่เราตอนเราเถียงพ่อแม่อีกนะคะ
โอ้ โหเห็นภาพเลย
คือกรรมมัน 3-5 เท่าค่ะบอกได้เลย
ชัดเจนชัดเจนที่สุดนะฮะ
ถ้าคนที่รู้ตัวว่าทำเนี่ยถ้าคุณยังมีพ่อแม่อยู่คุณรีบขอขมาเลยเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
โอ้ยนะฮะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันดีนะจริงๆนะถ้าเผื่อว่าผมว่าวันวาเลนไทน์เราน่าจะอยู่กับครอบครัวนะ
ค่ะ วาเลนไทน์เป็นวันแห่งความรัก
เออนะฮะครับผม
นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนรักแค่คือคนรักของเราก็คือพ่อแม่
ครับ อืมอืม
คนที่เรารักทุกคนนะคะ ค่ะ
ครับผมวันนี้อย่างที่บอกเรามี VTR ของผู้ที่ติดกรรมในเรื่องการนินชามาให้ดูด้วย
อ๋อค่ะค่ะ
นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราลองมาถามอาจารย์ครับนะเดี๋ยวไปชมกันเลย
เดี๋ยวลืมตานะคะ ดิฉันเห็นภาพแล้วรู้ได้เลยว่าคุณมีกรรมเป็นกำเนิดตั้งแต่เกิดมาเนี่ยพ่อแม่เนี่ยเขากินยาขับเลือด นะคะเหมือนไม่อยากให้เราเกิด
ใช่ฮะ
พอกินยาขับเลือดแล้วปรากฏว่าผลกระทบก็คือพอมีลูกเด็กๆเนี่ยเราได้รับผลกระทบของยา นะคะเป็นสารเคมีทำให้ร่างกายของเราแขนขาเราเนี่ยพิการพอออกมาก็เกิดมาปุ๊บก็ขาเราก็ไม่ปกตินะคะสายตาเราก็ไม่ปกติกระดูกเราก็มีปัญหาก็เห็นภาพมันเป็นภาพในอดีตชาติ
ใช่ ใช่
ที่คุณพี่เนี่ยทำกรรมในเรื่องของการด่าทอพระสงฆ์และบิดามารดามา
อืม
ในอดีตชาติตำหนิแม้กระทั่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และบิดามารดา
ค่ะ
ด่าว่านะคะแล้วก็ตำหนิติเตียน
อืม
นะคะแล้วก็แขนขาเนี่ยขาที่เรามีปัญหาเนี่ยเพราะว่าขาข้างนี้แล้วที่เราเคยทำร้ายผู้มีพระคุณมาก็คือ พระอรหันต์ของเราหมายถึงมารดาบิดาชาตินี้พี่ก็คือพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงมาใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะยายเลี้ยงมาเพราะว่าอดีตชาตินั้นได้ด่าทอพ่อแม่และทำร้ายท่าน
ใช่ฮะ อืม
นะด้วยมือและก็เท้าเรา
ค่ะ
แถมสายตาที่เรามองท่านเนี่ยเรามองโดยการ มองคนด้วยความอิจฉามองคนด้วยหางตา
อ๋อ
อิจฉาริษยาคนตาเราเลยไม่เป็นปกตินะคะตาเลยเข นะคะแล้วก็ตาเรามองไม่ปกติเพราะเหตุแห่งกรรมที่ด่าทอแม้กระทั่งพระสงฆ์
ใช่
แล้วก็คุณบิดามารดากรรมตัวนี้เนี่ย นะคะพี่ นะคะหมั่นสร้างกุศลนะหมั่นสร้างกุศลทานศีลภาวนาและหมั่นอุทิศส่วนกุศลผลบุญนี้ไปให้แก่ผู้มีพระคุณทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคยทำร้ายหรือด่าว่าด้วยคำพูดวาจาด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมจำไว้นะคะ
ค่ะ
คือเวลากรวดน้ำสร้างกุศลเนี่ยให้กรวดให้กับเจ้ากรรมนายเวรไม่ว่าจะเป็น
เจ้ากรรมนายเวร
ผู้มีพระคุณทั้งหลายบิดามารดาครูบาอาจารย์ที่ข้าพเจ้าเคยด่าว่าทำร้ายด้วยมือและขาทั้งสองข้างนะคะและดวงตาสองข้างนี้ที่ไปมองใครไว้นะคะแล้วทำไม่ดีขออโหสิกรรม
ค่ะ
นะอย่าลืมนะคะจะได้ดีขึ้นคือเราไม่หายอันนี้เขาเรียกว่ากรรมเป็นกำเนิด
ใช่ ค่ะ
นะกรรมเป็นกำเนิดหมายถึงว่าเกิดมาก็เป็นเลยเพราะเหตุที่ว่าเราทำเอาไว้ดังนั้นกรรมตัวนี้ไม่สามารถที่จะแก้ได้แต่จะสามารถทำให้พี่มีชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้ครับเป็นอะไรครับอาจารย์ต้องถามอย่างนี้ครับ
คือผู้หญิงท่านนี้ค่ะเขาส่งเรื่องราวมา
อา
ดิฉันก็คัดเรื่องราวแล้วก็เชิญเขามาตรวจกรรม
ครับผม
นะคะที่
ที่สำนักอาจารย์อะเนาะครับผม
ก็คือง่ายๆเลยว่า จะเห็นจากสายตาของผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาไม่มีโฟกัสก็คือตาดำอะค่ะ
อ่า อืมอืม ตาดำไม่
ตาดำไม่มีโฟกัสก็ไม่สามารถใส่แว่นตาได้คือมองไม่เห็นไม่ชัดอะค่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่าครับผม
มองเห็นไม่ชัดก็โอกาสที่จะมองไม่เห็นก็ในอนาคตคุณหมออาจจะมีก็ได้
อืมอืมอืม
นะคะเพราะผลกรรมเนี่ยดวงตาที่เขามองคนเนี่ยเขามองคนด้วยหางตา
ครับ อ๋อก็คืออ่าอ่าอ่าเข้าใจ
มองคนด้วยความอิจฉาริษยานะคะมันเป็นกรรมในอดีตเพราะเขาเกิดมาก็เป็นเลย
อืมอืม ครับครับ
นะพ่อแม่เขาก็ไม่พร้อมก็คือกินยาขับเลือดนะ
คือไม่อยากให้เกิด
ไม่อยากให้เกิดผลที่กินยาขับเลือดก็ทำให้ลูกเกิดมาเนี่ยแขนขานะคะไม่สมประกอบนะคะพิการแล้วก็ดวงตามีปัญหา
นะครับโอ้ยตายแล้ว มีปัญหาพิการ อืมอืมอืม อืมอืม
นี่ก็คือผลกรรมเป็นกำเนิดเกิดมาก็เป็นอย่างนี้เลยส่วนขาเนี่ยที่เขาเป็นโรคเนี่ยคือเขาเดินได้แต่ว่ามันมีกระดูกงอกมาเยอะ
อ่าอ่าครับผม อืม โอ้ย
นะคะแล้วก็เดินไม่ปกตินะคะน่าสงสารมากก็คือผลกรรมที่ใช้ขาข้างนี้ทำร้ายผู้มีพระคุณเตะพ่อแม่ทำร้าย
อืม นี่คือสมัยก่อนใช่ไหมอาจารย์
ค่ะเป็นกรรมเก่า
โอ้ย
ผลกรรมเนี่ยขนาดว่าเกิดมาเนี่ยพ่อแม่ยังไม่เลี้ยงเลยค่ะ
อืมอืม
ปัจจุบันพ่อแม่ก็ยังอยู่นะคะแต่ว่าไม่สนใจลูกทิ้งเลย
อุ้ยตายแล้ว
ทิ้งไว้ให้กับคุณยายเลี้ยงตามอนาถาคือแบบ
โอ้ย
จะเลี้ยงก็เลี้ยงไม่เลี้ยงก็ไม่เลี้ยงอย่างนี้ค่ะแต่เขาก็มีความกตัญญูกตเวทีนะคะเรียนจนจบปริญญาตรีแล้วทำงาน
อืมอืมอืม อืมอืมอืม โอ้ ครับครับ
ส่งคุณยายนะคะจนถึงทุกวันนี้แต่ก็ผลกรรมก็ยังไม่หมด
อ่าอาจารย์
ไปทำงานที่ไหนก็ถูกเขาว่าถูกเขาตำหนิตลอดเลยทุกข์ใจมาก
ก็มีแต่เขาว่าอ่าฮะ ครับครับ
ขนาดว่าพิการเดินไม่ไหวแล้วก็
อือฮึ
ดวงตาก็มีปัญหายังโดนเจ้านายเพื่อนฝูงบริวาร ว่าตลอดว่า
ไม่รักเลยเออ
คอยนินทาว่าอะไรเนี่ยเธอเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมทำงานไม่ดีก
อ่าอ่าอ่า
็ทุกข์ใจนี่ก็
ครับครับ
ยังรับกรรมอยู่เลยค่ะปัจจุบันนะนี่ก็คือผลเนี่ยถ้ารู้ตัวว่าไม่ว่าท่านใดนะคะควรที่จะทำความดีไม่นั้นผลกรรมเนี่ยมันก็จะข้ามภพข้ามชาติคุณก็ต้องได้รับผลการกระทำทั้งหมดที่คุณกระทำเลย
อืมครับผม ครับ อืมครับผม ทีนี้เป็นไงครับปัจจุบันเป็นไงบ้างครับอาจารย์ตอนนี้
ก็ปัจจุบันนะคะเขาก็ทำงานอยู่บริษัทแห่งเป็นกระทรวงนะคะแห่งหนึ่งทำงานดีด้วย
ครับ อืมครับผม อืมอืมอืม
นะคะแต่ก็ใช้ชีวิตแบบคนปกติทั่วไปแต่ก็
อืมอืม
อย่างว่าค่ะร่างกายของเขาเนี่ยโดยเฉพาะ ดวงตาเนี่ยเวลาเขาอ่านหนังสือต้องมองอย่างนี้นะคะ
ต้องยกต้องอ๋อโอ้อาจารย์เห็นภาพเลยอะ
มองแบบ ใกล้มากนะคะใกล้มาก
เออเออเออ โฟกัสมันไม่ได้คุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้
ค่ะโฟกัสเข้ามาเพราะว่าดวงตาดำอะค่ะเขาเรียกว่าตัวดวงตาดำมันไม่มีโฟกัส
มันไม่มีโฟกัส ครับผมทีนี้ถ้าเผื่อว่าพระธรรมคำสอนของเราสอนเรื่องนี้ไว้ว่ายังไงครับอาจารย์ครับเผื่อหลายๆคนที่กำลังทำปฏิบัติตัวไม่ดีกับคุณพ่อคุณแม่ต้องเน้นเลยคุณผู้ชม
คือค่ะ ค่ะก็คืออย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นในรายการเนี่ย
ครับ อืมอืม อือฮึ
พ่อแม่เนี่ยเป็นผู้ให้กำเนิดพระคุณของท่านเนี่ย
อืม
มากล้นนะคะ
ครับครับอาจารย์
มากกว่าที่จะบรรยายได้ท่านกว่าจะคลอดเรามาเนี่ยก็ 9 เดือนท่านมีพระคุณกับเรานะคะ
อืมอืม อือฮึ อือฮึ
นั่นนะเขาเรียกว่าเป็นพระอรหันต์นะคะ
อืมอืม
เราควรที่จะกตัญญูและดูแลท่านอย่าไปรอให้ท่านป่วยก่อนหรือว่า
อืม
มันนึกได้ตอนที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วปัจจุบันเนี่ยแหละเราจะเลี้ยงดูใครเราก็ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ของเราเนี่ยแหละผู้มีพระคุณและเวลาเราจะให้เงินท่านก็อย่าไปคิดนะคะบางคนเลี้ยงดูก็จริงแต่ก็คิดแล้วก็บ่นว่าเหนื่อยจังเลยชีวิต
อะฮะ อือฮึ ครับผม อืม อืม โอ๊ยตายแล้ว
นี้ทำไมต้องมารับผิดชอบทำไมมีภาระเหมือนกับเป็นกรรมอะค่ะคุณบ่นไม่ได้
อา อาๆอืมๆ เพราะว่าสมัยก่อนคุณเล็กนี่เขาก็เลี้ยงคุณมานะอา
นะคะ ใช่ค่ะท่านไม่เคยบ่นบางคนเนี่ยมีลูกเป็น10
ชัดเจน
กว่าคนยังเลี้ยงได้เลยแต่เราเลี้ยงพ่อแม่คนเดียวเราเลี้ยงไม่ได้นะสังคมไทยเป็นอย่างนี้นะ
ครับๆอืม อาครับผม
ก็เลยทำให้ติดกรรมแล้วคุณก็มาบ่นว่าชีวิตคุณมีปัญหาทำไมทำอะไรก็ไม่เจริญบางครั้งก็เป็นกรรมในปัจจุบันที่คุณอาจจะลืมไปแล้วหรือคาดไม่ถึงนี่เองนะคะ
อืม เป็นอย่างงั้นอย่างงี้ อือฮึ ครับผม ทีนี้อาจารย์ครับพอดีว่าถ้าเผื่อว่ามีสมมุติว่าครอบครัวหนึ่งเขากำลังท้องเนี่ยแต่คุณหมอบอกว่าถ้าเผื่อว่า ผมไม่แน่ใจนะครับว่าแต่ว่าพอไปเช็กแล้วเด็กไม่แข็งแรงอย่างเงี้ยถ้าเผื่อเขาต้องทำแท้งนี่มันเป็นบาปไหมอาจารย์แล้วถามความรู้ตรงนี้ก่อนอืมๆ
คือบางคนเนี่ยมีลูกนะคะแล้วไปตรวจแล้วปรากฏว่าเด็กเนี่ย
อา เด็กคือถ้าออกมาแบบว่าไม่สมประกอบแน่เหมือนกำลังจะยกตัวอย่างเคสอย่างเงี้ยครับอาจารย์
อาจจะไม่สมประกอบ ค่ะหรือว่าพิการบางครั้งเนี่ยบางคนก็ไม่เอาไว้
อืม อืมๆๆอ
มันก็ติดกรรมนะคะเป็นบาปอีกืเพราะว่าเด็กเนี่ยเป็นเด็กบริสุทธิ์
ม อืมครับผม
นะคะก็มีชีวิตมีจิตใจจุติมาแล้วก็เป็นคนมีจิตวิญญาณถ้าเราไปฆ่าเขาเหมือนเราไปทำแท้งเหมือนกันเอาออกนะคะก็คือมันเป็นกรรมอ่ะที่เขาต้องเกิดมาเป็นอย่างนั้นไม่มีใครเลือกเกิดได้
อาๆครับผม อืมๆ อื ม ครับ โอ้ชัดเจนนะ
ถ้าทุกคนเลือกเกิดได้ก็คงไม่อยากจะเกิดมาเป็นอย่างนี้นะคะเขาเรียกว่าเกิดแต่กรรมค่ะบอกได้เลย
ครับ ครับผม อานะครับผมแน่นอนครับวันนี้อย่างที่บอกนะครับวาเลนไทน์อย่างที่อาจารย์เคยพูดไว้หลายสัปดาห์แล้วนะครับวันเนี้ยเป็นวันที่แบบว่าหลายๆคนอย่าไปมองมุมผิด
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมว่าเป็นวันที่ถ้าเผื่อว่าน้องๆเยาวชนที่ดูอยู่ผมว่าดูอยู่เยอะด้วยนะครับน้องๆต้องลองตรองว่าก่อนที่จะทำอะไรสักอย่างถ้าเผื่อมันพลาดมาแล้วนี่มันเป็นเรื่องใหญ่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมอย่างที่บอกอืม
คุณอาจจะตัดสินครั้งหนึ่งในชีวิตไปแต่ว่าชีวิตคุณแย่ไปทั้งชีวิตเลยนะคะการตัดสินใจผิดครั้งหนึ่ง
อานะครับ นี่ก็เป็นการเตือนจากพวกเรานะครับช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเรามีแขกรับเชิญมาร่วมสแกนกรรมสดๆครับช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่เดียวครับ
ใช่ค่ะ